คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับฟองกี้อมทุกบาทหรือเจนิงนั่นเองนะคะเพื่อนๆสำหรับเครดิตฟรีมีแจกในช่องเจนิงบางโพนะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมสนุกก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปแล้วก็ตอบคำถามท้ายคลิปกันได้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับ Lucky Neko วันนี้นะคะ เดินในสองเกมคือ Secret Cleopatra และก็ Lucky Neko นะคะ เกมแรกเล่น แปดสิบ บาทนะคะ แปดสิบ บาทแตก หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ทุน สามร้อย แตก ห้าพัน บาท ธรรมดาที่ไหนไปดูกันได้เลยนะคะ โอ้โห บอกแล้วกลุ่มนี้แม่งแน่นอน ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะเพื่อนทักไลน์มาได้เลย หรือจะสอบถามมาได้นะคะ อ๋อหอ อ๋อหอเจ็บคอไปหมดเลยค่ะ เมื่อกี้กรี๊ดสนั่นไปเลย ฉันบอกให้ส้มหยุดนี่แหละ ฉันบอกให้ส้มหยุด โอ้โห ฉันบอกแล้วว่าให้ส้มหยุดนะคะ คุณผู้ชมคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าแตกสักพันหนึ่งก็จะถอนเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ไปแล้วกำไรทั้งหมดนะโห หกพัน บาทแล้วนะ แป๊บเดียว เพิ่งเล่นในช่วงหนึ่งทุ่มเองนะคะเพื่อนๆ นี่ยังไม่ถึงห้าทุ่มเลยนะคะ โอ้ย เอ้ย ค่อยๆปั้นนะคะ อย่าได้เสียนะคะ ซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยกูสำบายแล้วมือนี้ กูบวกแล้วกูถอนเลยกูบลอดอกเด้อ <laughs> ผู้ใดสิเล่นก็เล่นโลด สิแตกแสนแตกหมื่นก็แตกไปโลด แต่เกม Lucky Neko หรือเกมแมวกำลังมานะคะเพื่อนถ้าใครอยากจะเล่น หรือใครมองหาเกมที่อยากจะลองเล่นโง่ๆเล่นคลายเครียดนะคะ ก็ลองไปดูกันได้เลย scatter มาแล้วนะคะ ห้าตัวไป ห้าตัวนะ สี่ตัว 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 สี่ตัวก็เอา สี่ตัวนะคะ เพื่อนๆ สี่ตัว สิบ free spin อื้อหือ ตัวคูณอย่างเยอะ ไอสัตว์ ดูดิ <laughs> แม่งจะโดนดูดคืนไหม คลิปนี้ ห้าร้อยนะคะ ทุน ห้าร้อย เออ ร้อยแปดสิบ ใครอยากเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ก็ทักไลน์กันมาได้เลยนะจ๊ะ จะมีกฎของกลุ่มอยู่นะคะเพื่อนทุกอย่างจะมีกฎและกติกานะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมสนุกยังไงนะคะ ก็ตามไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหพัด แถวสอง มาดิ โอ้โหเสียดายว่า อีกนิดเดียว เฮ้ย ยังไง โอ้โหคูณยี่สิบสี่เยสแปด จริงดิ อีกร้อยเดียวเลยอะ เลิกเลย พอไม้เดียวจริงๆ สุดท้าย สุดท้าย เซ็งว่ะ ได้สองร้อยห้าสิบสามเบ็ดละสิบบาทนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คือแบบ โอ้โห แตกเยอะมาก ขออีกสักหนึ่งผลงานเพลงไหมได้เลย เฮ้อ มันต้องมาว่ะทุกคน เชื่ออย่างนั้นนะ เอารอบนี้ขอแค่เท่าเดียวก็ได้อะ ขอสักห้าหกร้อยหรือพันหนึ่งหรือสองพันก็ได้อะ อีกนิดหนึ่งอะ <laughs> อีกนิดเดียวอะ เลิกเลยนะเพื่อนๆ กูละงงใจจริงๆเลยไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โห เอาอีกห้าสิบบาทกูเลิกเลยกูถอนเลยอะ <laughs> กูเลยชอบ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว นี่แน่ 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 พอ พอเลย พอเลยนะ อย่างที่บอกไว้นะคะทุกคน สันติถอนละละสันบเลตแล้ว เอา scatter มา ไม่สั่นบอ ไม่สั่นแน่ ไม่สั่นแน่ เฮ้ย อึ๊บ เอ้ย โอ้โห โอเคทุกคน คือยังได้เรื่อยอยู่นะคะทุกคน แต่ขี้เกียจเล่นแล้วล่ะ วันนี้พักก่อนนะคะ บวกทั้งหมด หกพันห้าร้อย นะคะเพื่อนๆ โอ้โห ใช้ได้เลยนะคะ สำหรับ Lucky Neko กับ Secret Cleopatra นะคะ ถ้าใครอยากเล่นตามนะคะ ก็ตามกันไปได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ ใครที่รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็อยากจะให้รับชมเพื่อความบันเทิง การพนันไม่ได้มีเสียนะคะ ไม่แนะนำให้ใครมาทำตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ จะเล่นเกมอะไรในกลุ่ม Lucky All Time ให้ดูก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย